อะไรคือเหตุของความประมาทและอะไรคือไม่ประมาท มีที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือผู้ที่ไม่ สังวรสำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท สำรวมอินทรีย์ก็คือเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวอาศัยการเพ่งมีอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอันอาศัยอารมณ์อื่นๆเสียนะก็คือกายคตาสติหรืออานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกของเรานี้เอง
อยู่กับกาย
นะ อยู่กับกายของเรา
คือผู้ไม่ประมาท
คือผู้ไม่ประมาทแล้วปัญญาก็จะมาและพระองค์บอกความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น นะนี่คือสุดยอดแล้ว พระองค์มอบ ชื่อของพระองค์ไว้กับมรรควิธีนี้คือเป็น ตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต
ครับ
ซึ่งทำเพียงอย่างเดียวสามารถถึงมรรคผลนิพพานคือเข้าถึงความไม่ตายได้เลย
ครับ
อย่างนี้ ดังนั้นความไม่ประมาทเนี่ยทำง่ายๆคือสำรวมใจ อยู่กับกายอินทรีย์สังวรนั่นเองคือความไม่ประมาท
ครับ
ไม่เพลิดเพลินไปกับตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ อารมณ์ต่างๆอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก
อยู่ อยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก ซึ่งคืออานาปานสตินั่นเอง
นะ อานาปานสตินั่นเอง
ครับ
ถูกต้อง